สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของโรคแอสเพอร์เกอร์กันต่อนะครับ กับ คลิปชุดของคลิปที่มีชื่อว่า รู้จักโรคแอสเพอร์เกอร์ไปกับ P สุรเชษฐ์อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตอนที่หกนะครับ ชื่อว่าสังคมแสนปวดหัว ซึ่งเราก็จะไล่เรียงไปตามบทความ The Asperger by P สุรเชษฐ์เลย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนมันอาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียว แต่ว่าเนื้อหาในตอนจะเหมือนกัน ในตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าจะจะอัดคลิป ตอนตอนที่แล้วอ่ะคือตอนโลกอันแสนโดดเดี่ยวอ่ะกับตอนเนี้ยไว้ด้วยกันในคลิปเดียว แต่ว่าพอมาดูเวลาในตอนที่แล้วละมันไม่ทันละก็เลยแยกมาอีกคลิปหนึ่งเลย ก็ก็ก็ จะเล่าประมาณนี้แล้วกัน โอเค เราไม่เสียเวลาละ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย เราหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้ว่าเด็กที่เป็น แอสเพอร์เกอร์ เนี่ยจะขาด social skill เป็นส่วนใหญ่เป็นเป็นหลักเลยเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยหลักเลยคือขาด social skill หรือภาษาไทยก็คือทักษะสังคม คำถามคือแล้วมันคืออะไรทักษะสังคม วันนี้เราจะมาเจาะกันว่ามันคืออะไรนะครับก็ก็ก็ต้องบอกก่อนว่าทักษะสังคมเนี่ยมันแฝงไปตลอดมันแฝงไปด้วยนัยยะหลายๆอย่าง แต่ว่าเราจะเราจะ พูดแค่บางมุมแล้วกัน เพราะว่าถ้าพูดทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ไหวครับมันเยอะบางอย่างมันก็แฝงไปด้วย ด้วยแบบเรื่องอื่นๆนะที่คุณอาจจะต้องไปศึกษาเอง แล้วก็อีกอย่างก็คือในตอนอื่นๆอ่ะมันก็มีทักษะสังคมแฝงไว้อยู่ในตอนอื่นๆที่ผมเล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะเจาะลึกแค่บางส่วนนะในตอนนี้โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาโอเค เราก็จะบอกไว้ก่อนว่าอ่า ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็น แอสเพอร์เกอร์ ก็จะมีรายละเอียดที่เขาจะลงรายละเอียดบางเรื่องเยอะเพราะว่าเขาความยืดหยุ่นน้อยเนี่ยเขาจะลงรายละเอียดบางเรื่องเยอะแต่ว่าความซับซ้อนเขาก็จะน้อยกว่าคนปกติ คือเล่ห์เหลี่ยมจะน้อยกว่าอ่าอะไรอย่างนี้ ก็คืออันนี้ก็เกี่ยวกับทักษะสังคมก็คือ อย่างที่ผมบอกไปในตอนก่อนหน้านี้ที่ว่าเขาจะมองโลกเป็นแค่ขาวดำถูกผิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคนเป็นโรคเยอะจะมองโลกอย่างนั้นก็ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นอ่าแล้วก็ก็เลยทำให้เขาแบบเออเล่ห์เหลี่ยมน้อยอะไรอย่างนี้แล้วก็ สังคมของเรานะครับต้องต้องต้องเข้าใจยอมรับตรงๆว่าเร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 าเป็นคนไทยนะเราเกิดมาในสังคมไทยสังคมไทยเนี่ยถ้าเทียบกับสังคมสังคมตะวันตกสังคมตะวันตกเนี่ยจะเข้าใจแอสเพอร์เกอร์ได้ง่ายกว่าแล้วก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายกว่าคนที่เป็นโรคนี้จะจะใช้ชีวิตได้ง่ายกว่าในสังคมตะวันตกเพราะว่าสังคมไทยอะความซับซ้อนเยอะสังคมไทยมีมารยาทเยอะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความแบบมีความหลากหลายเยอะอะแล้วก็อืมแล้วก็เรื่องของระบบอาวุโสอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอะครับคือคือมันเลยทำให้แบบเออแบบมันทำให้การใช้ชีวิตในสังคมไทยเนี่ยมันยุ่งยากอะอืม แล้วก็อีกอย่างคือคนไทยไม่ค่อยเข้าใจคนเป็นแอสเพอร์เกอร์ด้วยมันก็ยิ่งทำให้เข้าใจได้มันยิ่งแบบทำให้ใช้ชีวิตยากอะพอเขาไม่เข้าใจอะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมตะวันตกก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแต่ว่าในเมื่อเราเกิดเป็นคนไทยแล้วอ่ะจะทำยังไงได้ก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปอะครับมันมันไม่มีทางเลือกเพราะเพราะเราเลือกเกิดไม่ได้อะในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนไทยอะเว้นแต่ว่าคุณจะหาวิธีที่จะไปอยู่ในต่างประเทศที่เป็นประเทศที่เจริญแล้วที่สังคมเขา ง่ายกว่า การเข้าสังคมก็ง่ายกว่า แล้วก็เขาพูดตรงไปตรงมานะแบบอย่างฝรั่งเนี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาไม่ได้คือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดชัดเจนกว่า มันจะง่ายกว่า เขาจะไม่ค่อยแบบ เรียกว่ามารยาทเยอะหรือแบบแฝงอ่ะแบบแบบลังเลแบบเรียกว่าอะไรแบบเอออะไรอย่างนั้นอ่ะคือแบบจะไม่ค่อยมีอะไรที่แอบแฝงเยอะเขาจะแบบตรงไปตรงมามากกว่า ถ้าถ้าคุณไปอยู่ได้มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่ามันก็ มันก็ไม่ใช่ทุกคนจะไปได้ไงแล้วก็อันนี้ก็เรื่องของคุณละคุณตัดสินใจเอาเองกันว่าจะไปไม่ไปอ่ะอันนี้แค่บอกเฉยว่าสังคมตะวันตกจะง่ายกว่าสังคมไทยเออโอเค ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนเป็นโรคนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องมารยาทกาลเทศะ common sense คือสามัญสำนึกอ่าแล้วก็ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกการตัดสินใจเฉพาะหน้าอ่าเดี๋ยวเรามาเจาะกัน คือ common sense เนี่ยคุณน่าจะเข้าใจเนาะแปลแปลไทยอีกทีนึงก็คือแปลว่าสามัญสำนึก ถ้าแปลอีกทีนึงแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงก็คือสามัญสำนึกก็คือมันหมายความว่าสิ่งที่แบบน่าจะรู้อ่ะคือเป็นสิ่งที่รู้อาจจะรู้โดยที่แบบไม่ต้องสอนหรือไม่ต้องบอกอ่ะก็น่าจะรู้อ่ะโดยธรรมชาติอ่ะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั่วๆไปเขามีกันอ่ะเออแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าอย่างพวกเราอ่ะจะไม่มีเรื่องนี้เรื่อง common sense เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้ครับอืมไม่ไม่บางครั้งเนี่ยไม่แบบจะบอกไงดีอ่ะคือคิดว่าเรื่องนี้น่าจะรู้อ่ะเอางี้เอาง่ายๆคือคนผมจะเจอปัญหานี้เยอะเลยก็คือแบบ เขาคิดว่าเราน่าจะรู้อ่ะบอกแค่นี้น่าจะรู้ละพูดอย่างนี้ก็น่าจะรู้ละหรืออาจจะไม่ต้องพูดเรื่องอย่างเงี้ยก็น่าจะรู้แต่เราไม่รู้ไง เออแล้วเราก็ไม่ผิดด้วยนะเพราะเราไม่รู้อ่ะแต่ว่าเขาก็จะมองว่าเราผิดเขาก็จะเขาก็จะมองอีกแบบหนึ่งเลยเขาจะมองว่าแบบเราไม่ตั้งใจฟังอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเอ้ยเราแบบยังไงดีอ่ะ เราเราแบบกวนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงเออแล้วก็อีกเรื่องคือตัดสินใจเฉพาะหน้าคือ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 คนเป็นโรคเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจเฉพาะหน้าพอเจอแบบ เรื่องที่ต้องตัดสินใจเฉพาะหน้าปุ๊บบางครั้งก็ตัดสินใจผิดพลาดบางครั้งก็เออแดกไปเลยอะไรเงี้ยหรือบางครั้งก็แบบ ยังไงดีอ่ะคือแบบลุกลี้ลุกลนอารมณ์แบบแบบเรียกไงอ่ะแบบเรียกไงอ่ะแบบอารมณ์แบบลุกลี้ลุกลนแหละเอออธิบายอย่างงี้กันก็คือแบบวูบแบบวูบวับวูบวับแบบไม่รู้แล้วจะไปยังไงแบบตื่นเต้นไปหมดแล้วแบบจะทำถูกทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่านี่แหละโดยภาพรวมคือตัดสินใจเฉพาะหน้าไม่ดีเออ ก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันว่าว่าว่าจะเป็นยังไงอ่ะผมพูดตาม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 เหมือนเดิมแหละเพราะว่า ชุดคลิปเนี้ยก็จะพูดตามเรื่องที่ผมเจออยู่แล้วก็คือตามชีวิตจริงของผมอยู่แล้วผมจะใช้ชีวิตผมเป็น case study ในการเล่าอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่า case study ของผมมันดันตรงกับคนอื่นที่เป็นเหมือนกันไงอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าส่วนใหญ่หลายๆคนน่ะจากที่ผมคุยกับหมอแล้วก็จากที่ผมคุยกับคนที่เป็นเหมือนกันจะตรงกันแต่บางคนก็อาจจะไม่ตรงอันนี้ต้องต้องบอกก่อนว่ามันไม่สามารถแทนได้ว่าแบบชีวิตผมคือแทนคนเป็นโรคได้แต่ว่าคนเป็นโรคนี้ก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยกันเรื่องแรกคือเรื่องมารยาทครับคือคือมารยาทเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะมากเลยคือคือผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่เข้าใจมารยาทเลยคือแบบขอโทษขอบคุณอะไรเนี้ยคือแบบเราทำไม่เป็นเลยบางครั้งเนี่ยใจเนี่ยเราอยากจะพูดขอบคุณนะแต่เราพูดไม่เป็น คือคนสำหรับคนอื่นน่ะมันก็แบบมันจะยากอะไรวะมึงก็แค่พูดขอบคุณแค่นั้นสิอะไรเงี้ยแต่สำหรับเรามันยากนะการพูดขอบคุณน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเออคือแบบบางทีเราก็รู้สึกอยากขอบคุณอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเราพูดไม่เป็นเราแสดงออกไม่เป็นเนี่ยใช้คำนี้กันคือพูดก็ไม่เป็นแสดงออกก็ไม่เป็นเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบบางครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนี้ต้องขอบคุณอันนี้ต้องขอโทษบางครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบนี่แหละคือแฝงอยู่ในมารยาทอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบอันนี้คือมารยาทพื้นฐานเลยเรายังมีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นมารยาทที่สูงกว่านั้นน่ะมันจะยิ่งยากขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะผมก็ถามว่าผมขอบคุณผมขอโทษผมหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็แบบทำอย่างอื่นตามมารยาทไปอ่ะคือแล้วก็ก็ทำก็ทำตามไปเพราะว่าทำไปเพราะว่าถ้าทำได้ก็ทำไปเพราะว่าเราไม่อยากที่จะมีปัญหากับคนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นใหญ่เออต้องบอกก่อนผู้ใหญ่จะแบบเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะอย่างนี้มันต้องพูดตามมันต้องทำตามนะอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยผมยังคิดเลยด้วยซ้ำว่าทำไมเรื่องบางเรื่องเราต้องทำตามมารยาทด้วยทั้งที่จริงๆอ่ะเราไม่รู้ซ้ำว่าเรื่องนั้นมันถูกหรือมันผิดบางครั้งเนี่ยเราทำแบบเรื่องอะไรเราทำเพราะมันเป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมาโดยที่เราไม่ได้มองด้วยซ้ำว่ามันถูกหรือมันผิดแต่เราก็กลับเลือกที่จะทำกันผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะเออผมก็คิดแบบนี้เหมือนกันผมก็แบบแต่ว่าด้วยความที่ว่าแบบบางครั้งเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะบางครั้งด้วยความที่ว่าผมเป็นน้อยด้วยแล้วผมไม่ใช่คนหัวรุนแรงผมไม่ใช่คนแบบหัวต่อต้านสังคมอะไรอย่างนั้นผมก็แบบอ่ะก็ทำตามไปให้มันจบๆแต่ในใจอ่ะไม่ได้ทำตามหรอกในใจเราก็คิดของเราอีกแบบนึงว่าบางครั้งก็แบบไม่รู้ตัวว่าต้องทำแต่บางครั้งก็แบบรู้ตัวว่าต้องทำแต่ว่าทำไมกูต้องทำวะเอออะไรเงี้ยมันหาเหตุผลมาแบบทำไมกูต้องทำอ่ะมึงไม่ไม่ไม่มีคำตอบที่แบบสามารถตอบใจเราได้ว่าทำไมเราต้องทำแต่ว่าก็ทำทำไปให้มันจบๆจะได้ไม่มีปัญหากับใครเออก็ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้พอพอโตขึ้นมาเนี่ยเราก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าเออสิ่งเหล่านี้มันเป็นมารยาทเพราะอาการของโรคเราน้อยลงอ่ะเราก็รู้ว่าเออนี่คือมันเป็นมารยาทนะมันเป็นสิ่งที่แบบต้องอยู่ร่วมกันในสังคมก็คือส่วนใหญ่ๆๆอ่ะก็คือสิ่งที่ผมเป็นเจอปัญหาใหญ่ๆก็คือทำไมเราต้องทำด้วยอ่ะก็คือแบบมันเป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมามันไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนอ่ะมันเป็นคำตอบที่แบบแล้วมึงจะรู้ได้ไงว่าไอ้สิ่งที่มึงทำต่อกันมามันถูกหรือมันผิดอะไรเงี้ยผมจะคิดอย่างนี้ตลอดแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้หัวรุนแรงไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่มันก็มีเพื่อนผมบางคนที่เป็นเนี่ยที่เขาแบบเออเขาจะจบเลยแบบกูไม่ทำกูไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะยิ่งทำให้มันปัญหามันยิ่งยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรื่องของมารยาทก็ผ่านนะครับโอเคเรื่องต่อไปก็คือผมเป็นคนที่พูดตรงพูดตรงๆเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็แล้วก็แบบยังไงอ่ะไม่ค่อยโกหกคือตอนเด็กๆอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเป็นคนที่โกหกไม่เป็นเออแล้วก็อาจจะโกโกหกไม่เป็นแล้วก็ไม่ชอบโกหกด้วยอันนี้เป็นกันเกือบหลายคนคนที่เป็นโรคนี้เยอะๆเนี่ยโกหกไม่เป็นทั้งนั้นอ่ะหรืออาจจะโกหกเป็นแต่ไม่ชอบเออแต่พอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องหัดโกหกบ้าง <laughs> ก็ก็เลยแบบก็ก็ก็โกหกเป็นเออแต่ว่าปัญหาของคนเป็นโรคนี้คือพอพอผมโตผมเป็นน้อยไงพอเป็นน้อยปุ๊บเนี่ยคนเป็นโรคนี้ถ้าเป็นน้อยเนี่ยมันจะโกหกเป็นบ้างแหละแต่ว่ามันจะไม่เนียนนั่นคือปัญหาผมก็เป็นอย่างเงี้ยคือโกหกเป็นแต่ไม่เนียนตอนเด็กๆเนี่ยเป็นโรคเยอะก็คือโกหกไม่เป็นเออจะเป็นอย่างนั้นก็เลยพอโตขึ้นมาก็เลยแบบโกหกไม่เป็นเอ้ยโทษทีครับพอโตขึ้นมาก็โกหกเป็นแต่ว่าปัญหาคือโกหกไม่เนียนคือคือบางครั้งเนี่ยเราต้องหัดโกหกบ้างเพราะว่าเพื่อเอาตัวรอดนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดตรงตลอดต้องยอมรับตรงๆว่ามันใช้ชีวิตยาก นั่นแหละก็คือปัญหาของคนเป็นโรคนี้เลย มันก็จะทำให้ใช้ชีวิตได้ยาก แต่ว่านั่นแหละหลายๆคนเขาก็เจอปัญหานี้แต่เขาแก้ไม่ได้ไง เออ ก็ ก็ ก็ต้องทำให้อาการของโรคมันน้อยลง ก็อย่างที่ผมบอกอะว่า ว่าพอ พอผมแบบ โกหกเพื่อเอาตัวรอดอย่างเงี้ย มันก็แบบบางครั้งมันก็ทำให้เรารอดจากสถานการณ์นั้นได้อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบกลายเป็นว่าเออเราต้องหัดโกหกบ้างเพื่อแบบ ทำให้แบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อ เพื่อทำให้เอาตัวรอดได้อะไรเงี้ย ต้องโกหกให้เป็นอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละ ก็ ก็เลยแบบพอโตขึ้นมาก็เลยแบบเริ่มโกหกได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ ก็ ก็ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้กันเกือบหมดเลย ก็คือโดย โดยพื้นฐานของคนเป็น เป็นโรคนี้จะเป็นคนที่พูดตรงๆกันหมดเลย เออ แล้วก็นอกจากโกหกแล้วอ่ะ ก็ลักษณะนิสัยเขาก็จะเป็นคนตรงไปตรงมาด้วย เวลามีเรื่องอะไรเขาจะพูดแบบจริงใจอ่ะ คือคนเป็นโรคนี้ส่วนใหญ่จะจริงใจกัน คือตรงไปตรงมาจะซื่อแล้วก็แบบจริงใจกันอ่ะ คือแบบจะพูดอะไรแบบที่แบบตรงไปตรงมาแล้วก็ รู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้นอ่ะ ยกตัวอย่างรู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบสมมุติว่าแบบอ่ะมันก็จะมีกรณีตัวอย่างว่าแบบสมมติไปร้านอาหารเนี้ยแล้วแบบกินแล้วไม่อร่อยตามมารยาทคืออะไร คือแบบเออเราไม่ควรจะพูดว่าไม่อร่อยใช่ไหมเราก็ควรจะแบบ ถ้าเขาถามก็อาจจะแบบเนียนๆว่าอร่อยไปก่อนหรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบอาจจะนิ่งๆก็ได้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคนเป็นโรคนี้ส่วนใหญ่ก็คือตรงอ่ะก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดตรงๆเลยว่าแบบมันไม่อร่อยอะไรเงี้ยมันพูดได้เขาก็มีสิทธิ์พูดเพราะว่า มันมันเป็นสิ่งที่เขาต้องพูดอะครับเพราะว่ามันก็มันไม่อร่อยจริงๆอ่ะมันเป็นไปตามความเป็นจริงอ่ะก็คือมันไม่อร่อยจริงเขาก็จะพูดตามตรงๆว่าไม่อร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนอื่นก็จะมองว่าเฮ้ยมันไม่มีมารยาทว่ะที่ไปพูดอย่างนั้นอะไรเงี้ยอ่าเนี่ยคือคือยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในคุณสมบัติที่คนเป็นโรคนี้เป็นก็คือนี่แหละจะตรงไปตรงมาจะเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็จะเป็นไปตามความเป็นจริงจะไม่ว่าพูดอะไรก็จะเป็นไปตามความเป็นจริงตลอดอ่ะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า ส่วนหนึ่งของอาการของคนเป็นโรคนี้จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นทักษะสังคมมันก็อาจจะยากยิ่งขึ้นถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นะดังนั้นอาการของโรคก็อาจจะต้องน้อยลงเพื่อช่วยซอฟตรงนี้ให้มันเบาลงเราก็อาจจะทำให้มันเข้าเข้าสังคมได้แบบง่ายขึ้นอะไรเงี้ยโอเค มันก็เลยตอบไปยังอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาที่ว่าแบบเป็นพวกพูดตามมารยาทพูดไม่ตรงกับใจเออแล้วก็พูดไม่หมดให้ไปคิดเองอะไรอย่างนี้ก็คือก็คือหมายความว่าถ้าถ้าถ้าพูดไปตามมารยาทก็ก็อย่างเช่นแบบยังไงดีอะแบบสมมติ คนให้ของคุณมาอย่างเงี้ย อ่ะถ้าเป็นคนปกติจะทำยังไงอ่ะก็ถ้าให้ของมาก็จะแบบเอ้ยไม่เอาก็ได้แบบเฮ้ยเกรงใจนึกออกไหมแบบไม่เอาเฮ้ยอันนี้เรามีแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เอาเฮ้ยเกรงใจเขาว่ะอย่างงี้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนเป็นโรคเนี่ยก็จะแบบถ้าเขาจะเอาเขาก็จะพูดตรงๆเลยว่าเอาจบถ้าเขาไม่เอาก็ก็พูดตรงๆว่าไม่เอาจบไม่มีแบบเรียกว่าไม่มีคำว่าถนอมน้ำใจกันอะไรอะไรอย่างเงี้ยอะไรพวกนี้จะไม่มีเลยอะไรเงี้ยก็คือตรงไปตรงมาเลยแหละก็คือเหมือนกับที่เมื่อกี้พูดแหละก็คือตรงไปตรงมาเออก็คือก็คือแบบอย่างผมเนี้ยตอนเด็กๆเนี้ยผมก็จะแบบเวลาใครให้ของผมก็จะรับเลยถ้าผมเอาถ้าผมไม่เอาผมก็พูดแล้วไม่เอาเอออะไรเงี้ยแล้วแล้ว พ่อแม่หรือว่าแบบคนอื่นเขาจะแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะพูดอย่างนี้ไม่ได้มันต้องแบบมันต้องแบบเรียกว่าไงอ่ะมันต้องแบบเกรงใจเขาบ้างถ้าจะเอาก็แบบอย่าเพิ่งพูดอะไรเงี้ยแบบต้องแบบปฏิเสธบ้างอะไรเงี้ยต้องแบบเฮ้ยเกรงใจเขาหน่อยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแต่ว่าเขาสอนไปก็เท่านั้นแหละเพราะผมไม่ฟัง <laughs> เออเพราะว่าผมก็ก็ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไงคือกูไม่เอาอ่ะทำไมกูต้องเอาอ่ะแล้วถ้าเกิดกูเอาก็กูจะเอาอ่ะในเมื่อมันให้แล้วอ่ะมันเมื่อมันให้มันจะให้ด้วยความเต็มใจหรือเปล่าหรือมันจะให้ตามมารยาทก็เรื่องของมันแต่ว่าถ้ามันในเมื่อมันให้แล้วกูก็จะเอาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีคำว่าแบบปฏิเสธไม่ไม่มีคำว่าแบบยังไงอ่ะถ้าใจเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นตามตรงไปเลยเอออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแล้วอย่างนั้นนี่นี่คือผมตอนเด็กๆพอโตขึ้นมาปุ๊บก็ก็อาจจะต้องแบบเออเริ่มเริ่มมีตามมารยาทมากขึ้นแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็ไม่ตามมารยาทอยู่ดีอ่ะพอโตขึ้นมาเราก็อาจจะพูดให้มันซอฟต์ลงแต่ว่าเราก็ยังตามใจเราถ้าเกิดคนให้ของถ้าผมจะเอาผมก็จะแบบเอออาจจะพูดแบบขอบคุณอาจจะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เอาเพราะเราต้องการอ่ะเราจะเอาในเมื่อเขาให้อ่ะเขาให้ด้วยความเต็มใจหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เรื่องของเขาแต่ว่าในเมื่อคุณให้แล้วอ่ะก็ก็เอาสิก็ในเมื่อเราจะเอาแต่ถ้าเราไม่เอาเราก็พูดตรงๆไปเลยว่าไม่เอาเอออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอันนี้คือพูดตามมารยาทมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ซึ่งซึ่งนั่นแหละมันก็จะสอดคล้องกับเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปแหละว่ามันก็จะแบบเออมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็แบบจะจะจะทำให้แบบใช้ชีวิตในสังคมได้ยากขึ้นเอออันนี้เพราะมันมีเรื่องของมารยาทโอเคอีกเรื่องนึงคือพูดไม่ตรงกับใจก็ก็คล้ายๆกันกับเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปว่าว่าว่าแบบถ้าใจเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็ก็ ก็จะแบบก็จะพูดตามตรงอย่างนั้นเออถ้าเกิดเขาจะเอาเขาก็เอาเนี่ยคือคือหลายๆคนมองว่า แบบยังไงเนี่ยหลายๆคนก็จะมองว่าเป็นคนที่ไม่มีมารยาทเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็มันก็ใช่แหละแต่ว่ามันไม่มันไม่ใช่ตั้งใจไม่มีมารยาทไงแต่ว่ามันเป็นที่ว่าแบบมันตรงตามความเป็นจริงอ่ะอันนี้แหละคือปัญหาของสังคมไทยเพราะว่าสังคมไทยอ่ะมันมีเรื่องพวกนี้เยอะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปอยู่สังคมตะวันตกอ่ะมันจะง่ายกว่าเพราะว่าสังคมตะวันตกมันจะไม่ค่อยมีพวกนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือพูดไม่หมดที่เหลือให้ไปคิดเองก็คือพูดแค่นี้คิดว่าน่าจะเข้าใจละที่เหลือก็น่าจะแบบ เข้าใจเองนึกออกไหมคือเวลาอธิบายอะไรให้คนเป็นโรคเนี้ยคุณต้องอธิบายทั้งหมดคุณต้องอธิบายทั้งหมดด้วยความที่ว่าคุณมีเท่าไหร่คุณต้องใส่ไปให้หมดและพูดด้วยความที่มันเป็นตรงๆคือคืออย่าไปพูดอ้อมค้อมพูดแบบตรงๆเลยพูดแบบชัดเจนได้ไม่ได้ถูกผิดอะไรพูดให้ชัดเจนอย่าพูดอ้อมค้อมเออแล้วก็พูดให้มันทั้งหมดเวลาคุณจะสั่งอะไรเขาเนี่ยคุณต้องพูดให้มันทั้งหมดคุณอย่าสั่งแค่นิดเดียวแล้วคุณคุณคิดว่าเขารู้เขาไม่รู้ครับเอออย่างผมผมก็เจอปัญหานี้ว่าแบบพูดแค่นี้นะแล้วแล้วแบบพูดแค่นี้น่าจะเข้าใจแล้วอ่ะมันก็พูดแค่นี้ก็สั่งงานเวลาสั่งงานเนี้ยอาจจะแบบสั่งแค่นี้พอที่เหลือให้ไปทำเองคิดที่เหลือให้ไปคิดเองว่าว่าคิดว่าคิดว่าพูดแค่นี้น่าจะเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงคือมันไม่รู้มันไม่เข้าใจพูดแค่นี้มันไม่รู้มันต้องพูดทั้งหมดเพราะว่านี่แหละคือ common sense คือคือนี่แหละคือคนจะเข้าใจว่าแบบคือเข้าใจใช่ไหมว่าแบบคนจะเข้าคนคนเขาจะเข้าใจว่าแบบคนปกติทั่วไปพูดแค่นี้ที่เหลือมันน่าจะเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงคือคนเป็นโรคนี้มันไม่เข้าใจ มันต้องพูดทั้งหมดเต็มๆแล้วผมมาเจอปัญหานี้เยอะเวลาผมเจอเวลาทำงานกับเพื่อนหรือแม้กระทั่งกับอาจารย์ก็ยังเจอปัญหานี้แล้วผมบอกเลยนะว่าผมด่ากลับไปด้วยซ้ำ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ถือตัวเองหรืออะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าคุณสั่งงานมาอย่างเงี้ยแล้วคุณสั่งไม่หมดผมไม่เข้าใจผมเข้าใจแค่นี้ผมก็ทำให้คุณแค่นี้พอถึงเวลาไปส่งงานคุณกลับไม่พอใจคุณกลับบอกว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้ผมก็จะด่ากลับไปว่าก็มึงสั่งให้กูทำแค่เนี้ยมึงมึงกูไม่ผิดอ่ะเพราะว่ามึงสั่งให้กูทำแค่เนี้ย เออมึงในว่ามึงสั่งให้กูมึงสั่งให้กูแค่เนี้ยกูก็เข้าใจแค่นี้พอกูเข้าใจแค่นี้กูก็ทำงานให้มึงได้แค่นี้แล้วมึงจะเอายังไงอ่ะเออ อะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาว่าบางครั้งเขาก็ไม่พอใจเราอะไรเงี้ยแต่ว่ามันโทษไม่ได้ไงเพราะมันไม่ใช่เรื่องของความผิดมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอ่ะมันเป็นเพราะมันเป็นข้อบกพร่องอ่ะเออมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความผิดอ่ะเพราะเขาไม่ได้กวนตีนคุณหรือเขาไม่ได้นึกออกไหมคือผมไม่ได้กวนตีนเขาอ่ะเออแต่ว่าแบบผมผมรู้แค่นี้ผมก็ทำแค่นี้หรือว่าคุณสั่งมาแค่นี้ที่เหลือให้กลับไปคิดเองเนี่ยมันคิดไม่ออกหรอกครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ว่าแบบเออพูดพูดไม่หมดให้ไปคิดเองอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นเวลาทำอะไรเกี่ยวกับคนเป็นโรคเนี้ย ก็ต้องพูดเต็มๆไว้ก่อนจะดีที่สุดนะเขาจะได้เข้าใจ หรือบางทีคุณถามแล้วคุณย้อนกลับไปถามเขาก็ได้ว่าแบบเขาเข้าใจแบบนี้ไหมเข้าใจถูกใช่ไหมอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะโอเค อีกเรื่องหนึ่งก็คือพูดจาไม่เข้าหูก็คือ คนน่ะมักจะมองผมว่าคือมันเคยมีหลายๆครั้งที่คนแบบเข้าใจว่าผมเป็นคนกวนตีนอ่ะเออพูดจาอะไรไม่เข้าหูด้วยความที่ว่าที่ที่ผมมาเล่ามาทั้งหมดอ่ะคุณคือแบบด้วยความที่ว่าแบบไม่ค่อยมีมารยาทเป็นคนพูดจาตรงๆนึกออกใช่ไหมแล้วก็แบบยังไงอะพูดเข้าใจไม่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างพอรวมกันทั้งหมดที่ผมเล่ามาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยมันทำให้สรุปมาเรื่องนึงก็คือมันทำให้คนอ่ะมักจะเข้าใจว่าผมอ่ะเป็นคนที่พูดจาอะไรอ่ะไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้าหูคนอื่นแล้วก็พูดจาอะไรที่แบบ กวนตีนคนอื่นเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ค่อยเข้าใจคนอื่นด้วยไงคือนอกจากว่าเรามีปัญหาเรื่อง social skill แล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจคนอื่นด้วยเราอ่านคนอื่นไม่ค่อยออกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่คนคนนั้นเขาต้องการคำตอบว่าเขาเขาต้องการคำตอบอะไรเราก็พูดตามความเป็นจริงตามตรงๆที่เราเข้าใจที่เราคิดซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเขารู้สึกว่าเราพูดจาไม่เข้าหูเขาว่ะอะไรเงี้ยหรือบางคนก็จะแบบเฮ้ยกูกวนตีนเขาว่ะอะไรเงี้ยคืออ่ะผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเจอนะมันมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยแต่งตัวตัดผมมาแล้วมาถามผมอันนี้ตอนเรียนมหาลัยถามผมว่า เขาทำผมแบบเนี้ย สวยไหม เขาถามผมแบบเนี้ยว่าแบบทำผมแบบเนี้ยสวยไหมผมก็ตอบกลับไปว่าแล้วแต่คนจะคิด ผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรมันก็น่าจะจบแต่บังเอิญว่ามันมันมีที่เขาจะไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วคนอื่นน่ะและตัวเขาก็คิดตรงกันว่าผมไปกวนตีนเขา เออแต่ผมมันไม่ได้กวนตีนเขาไงแต่คุณคุณลองตามความเป็นจริงดูสิผมรู้นะผมผมไม่ผมรู้นะว่าคำตอบไม่อาจจะไม่รู้หรอกแต่เดาอะเดาใช้คำนี้กันเพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆเขาต้องการคำตอบแบบไหนแต่ว่าถ้าผมเดาผมเดาว่าถ้าผมตอบว่าสวยมันอาจจะจบไง เออนึกออกป่ะอ่ะเอ้ยทำผมแบบเนี้ยสวยอาจจะจบไงแต่ทำไมผมถึงไม่ตอบแบบนั้นก็เพราะว่ามันไม่สามารถตอบได้ไงว่าทำผมแบบนั้นอ่ะมันสวยหรือไม่สวยเพราะถ้าผมตอบมันเท่ากับว่าเป็นความคิดของผมคนเดียว คือในความเป็นจริงอะที่ผมตอบว่าแล้วแต่คนจะคิดอะมันก็ขึ้นอยู่ว่าใครมามองเขาว่าสวยหรือไม่สวย คือผมไม่สามารถที่จะตอบตอบคำถามนี้เพื่อแทนประชากรทั้งหมดได้อะเออถ้าคุณอยากรู้ว่าถ้าคุณถามใหม่อะว่า ถ้าคุณถามใหม่นะถ้าเขาถามใหม่นะว่าทำผมแบบเนี้ยสวยไหมอะเปลี่ยนคำถามใหม่ถามว่าในความคิดของผมอะเขาทำผมแบบเนี้ยสวยไหมอันเนี้ยผมจะตอบได้ว่าสวยหรือไม่สวยแต่พอเขาเขาถามว่าคำถามเฉยๆว่าทำผมแบบนี้สวยไหมมันขึ้นอยู่กับคนจะมองจริงคนอื่นอาจจะมองว่าไม่สวยก็ได้อีกคนนึงอาจจะมองว่าสวยก็ได้เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถตอบเพราะคำตอบของผมมันไม่สามารถตอบแทนประชากรทั้งหมดได้ผมก็เลยตอบอย่างนั้นไปว่ามันแล้วแต่คนจะคิดขึ้นอยู่กับคนจะมองใครมามองว่าสวยคนนั้นก็ใครมามองว่าสวยก็แปลว่าสวยอีกคนนึงมามองว่าไม่สวยก็เป็นมุมมองของเขาที่ว่าไม่สวยนี่คือสิ่งที่ผมคิดผมคิดแบบนี้จริงผมเลยตอบเขาแบบนั้นไปแต่กลายเป็นว่าเขามองว่าผมไปกวนตีนเขา เออนี่สิคือนี่สิกลายเป็นแบบนี้เนี่ยนี่คือปัญหาใหญ่นั่นน่ะสิแล้วก็ผมก็เป็นแบบนี้กับทุกๆเรื่องครับอืมอันนี้แม้กระทั่งตอนโตผมก็เป็นนะเพราะว่าผมแบบผมผมตัดใจไม่ได้ที่จะแบบถ้าเขาถามแบบนั้นนะผมตัดใจไม่ได้ที่จะตอบว่าสวยเพราะว่าถ้าผมตอบว่าสวยคนอื่นอาจจะมองว่าไม่สวยก็ได้แล้วแล้วแล้วคำตอบของผมที่ผมมองว่าสวยมันก็ไม่ใช่ไงอะไรอย่างเงี้ยผมเลยทำแบบนั้นไม่ได้คุณนึกออกใช่ไหมเอออันนี้เราต้องมานั่งคุยกันให้เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้เออคุณผมยกตัวอย่างแบบนี้คุณน่าจะเข้าใจมากขึ้นว่าเออคือถ้าเขาตอบแบบนี้แปลว่าอะไรแล้วเกิดคนเป็นโรคนี้มันตอบแบบนี้อะไรอย่างนี้แปลว่าอะไรคุณน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นผมเลยมายกตัวอย่างให้คุณฟังนี่แหละครับก็คือปัญหาก็คือคนเขามองว่าผมกวนตีนนะแล้วแล้วแบบมันมีเพื่อนคนนึงอ่ะแบบมาบอกผมด้วยตอนเรียนว่าแบบเออผมไปกวนตีนคนผมกวนตีนคนเยอะมากจนกระทั่งแบบผมตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยผมกวนตีนคนเยอะขนาดนี้เหรอเพราะความรู้สึกของผมคือผมแทบจะไม่ได้กวนตีนใครเลยนะอาจจะมีบ้างที่ที่ตั้งใจกวนตีนแต่ส่วนใหญ่คือไม่ใช่ไง ผมก็แบบตกใจเลยแบบคือตอนมหาลัยมันมีเพื่อนคนนึงมาบอกอะว่าแบบผมผมกวนตีนคนเยอะมากอะไรเงี้ยผมก็ตกใจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะเอออันนี้คือตัวอย่างให้ผมให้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 คุณได้เห็นผมยกตัวอย่างให้คุณได้เห็นว่าเออสำหรับเราอะเขา สำหรับเราอะเราพูดตามความเป็นจริงแต่สำหรับคนอื่นเขามองว่าเรากวนตีนเขาเอออันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่แบบเออพูดจาไม่เข้าหูอะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างให้คุณฟังไปคุณอาจจะมองก็ได้ว่าเฮ้ยผมคิดเยอะไป อ่ะคุณอาจจะมองงั้นก็ได้แบบผมคิดเยอะไปเฮ้ยคำถามแค่นี้จะจะไปคิดเยอะแยะอย่างนั้นทำไมจะไปคิดว่าแบบตอบแทนประชากรทำไมมึงมึงเห็นว่ามันสวยมึงก็ตอบไปว่าสวยก็จบแล้วใช่ป่ะแต่ว่านั่นแหละคือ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 แบบผมคิดอย่างนั้นไม่ได้ไงคือผมยอมแบบนั้นไม่ได้ไงคือผมก็แบบก็แบบก็ต้องผมก็จะคิด แบบเนี้ยว่าแบบคือผมยอมไม่ได้ที่จะคิดที่จะตอบแบบนั้นอ่ะเพราะว่าถ้าผมตอบแบบนั้นไปมันขัดความรู้สึกของผมอ่ะเพราะว่าคำตอบของผมมันแทนประชากรทั้งหมดไม่ได้มันขัดต่อความรู้สึกอ่ะผมก็แบบยอมรับไม่ได้อะไรเงี้ยเออผมว่าผมก็ต้องก็เลยตอบแบบนั้นไป ก็ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอืมก็ก็ว่าแต่ว่าตอนนี้ผมก็แบบเบาลงแล้วล่ะก็แบบก็เริ่มที่จะแบบเออตอบแบบที่คนอื่นเขาต้องการมากขึ้นแล้วล่ะอะไรเงี้ยก็ก็จะน้อยกว่าตอนนั้นแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ยังมีอยู่บ้างในบางครั้งที่มันอาจจะต้องจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็อันนี้อธิบายให้คุณฟังเข้าใจ อีกเรื่องนะครับที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของการเก็บความลับ คือ หลายๆคนเนี่ย ที่เจอกับคนเป็นโรคนี้เขาอาจจะรู้ว่าเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคก็ตามแต่ว่าเวลาเขาเจอคนที่เป็นโรคนี้เขาจะมองว่าคนเป็นโรคนี้เก็บความลับไม่เป็นเก็บความลับไม่อยู่คือแบบประเภทว่าแบบถ้าไอ้นี่รู้โลกรู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย เขาจะเลือกที่จะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้คนคนนั้นนะรู้ความลับอะไรอย่างงี้ก็อาจจะทำให้แบบอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนแบบนี้อาจจะอาจจะไม่เป็นไรก็แค่เพื่อนไม่รู้ความลับแต่ว่าถ้าเป็นงานเนี่ยอาจจะยิ่งยากขึ้นแล้วงานเนี่ยที่ที่แบบ ที่ทำงานกันแล้วเป็นงานที่เป็นความลับอะไรเงี้ยก็อาจจะยิ่งแบบเออยิ่งยากขึ้นอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยเออสำหรับผมผมก็เจอปัญหานี้ก็คือแบบเวลาคุยกับเพื่อนเงี้ยแบบถ้าเพื่อนคุยกันอยู่เนี่ยผมเดินเข้าไปปุ๊บเขาจะหยุดคุยอะไรเงี้ยหรือว่า บางทีเขาคุยเรื่องนี้เขาก็ไล่ผมไปที่อื่นเลยเพราะเขาจะคุยเรื่องนี้กันเพื่อเพื่อเป็นความลับเพราะว่าแบบไม่ให้คนอื่นรู้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขาจะไม่ค่อยเล่าอะไรให้ผมฟังอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเล่าให้ผมฟังปุ๊บถ้าผมรู้แบบโลกรู้อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมองว่าแบบคนเป็นโรคเนี่ยคือเก็บความลับไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเก็บความลับเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่าก็หลายๆคนก็อาจจะเก็บไม่เป็นจริงๆเพราะว่าถ้าคนเป็นโรคนี้เยอะๆก็อาจจะเก็บไม่เป็นเพราะว่าเขาจะมองว่านั่นคือความจริงในเมื่อมันเป็นความจริงมันก็คือความจริงความจริงก็คือความจริงวันยังค่ำเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นความจริงเขาก็พูดได้เพราะมันเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาก็พูดสิ่งนี้ได้เพราะว่ามันเป็นความจริงเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เขาเก็บความลับไม่เป็นจริงๆแต่ว่าในความเห็นของผมเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นน้อยๆนะผมเป็นเยอะๆเนี่ยผมไม่ชัวร์แต่ถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยผมว่าเก็บเป็นแต่ปัญหาคือเขาไม่รู้ว่าเรื่องไหนควรจะเป็นความลับหรือไม่เป็นอย่างผมเนี่ยผมก็เจอปัญหานี้คือผมเป็นคนที่เก็บความลับเป็นแต่ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นความลับหรือไม่เป็นความลับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งบางครั้งเนี่ยผมอาจจะพูดเรื่องที่เป็นความลับให้คนอื่นฟังก็จริงแต่นั่นเป็นเพราะว่าไม่ใช่เพราะผมเก็บไม่เป็นแต่เป็นเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องนี้คือความลับ ทีนี้วิธีแก้ง่ายมากเลยครับก็แค่บอกเขาไปเลยว่าเรื่องนี้เป็นความลับ คือด้วยความที่ว่าคนเป็นโรคนี้มันไม่มี common sense เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้เป็นความลับหรือเปล่าบางทีอ่ะคิดด้วยตัวเองอ่ะเขาไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นความลับหรือไม่มีความลับเพราะเขาไม่มี common sense เออเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีง่ายที่สุดเลยก็คือคุณบอกไปเลยว่าเรื่องนี้นะเป็นความลับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยจบพอบอกว่าเรื่องนี้เป็นความลับปุ๊บเขาก็ปิดได้ละจบอืมอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่บอกเขาให้คุณให้เขาไปคิดเองเนี่ยบางทีเขาคิดไม่ออกหรอกว่านั่นคือลับหรือไม่ลับบางทีเขาก็คิดว่าเอออาจจะลับก็ได้หรือไม่ลับก็ได้สุดท้ายก็อาจจะบอกก็ได้เพราะว่าเขาคิดว่าเรื่องนี้ไม่ลับทั้งที่จริงๆมันลับเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเขาไปเลยครับว่าเรื่องนี้เป็นความลับนะเรื่องนี้ห้ามบอกคนอื่นนะอะไรเงี้ยคือชี้ไปเลยสั่งไปเลยว่าเรื่องนี้ห้ามพูดคนอื่นห้ามบอกคนอื่นเรื่องนี้คือความลับจบผมว่าเขาเข้าใจเขารู้เรื่องอันนี้ถ้าคนเป็นโรคน้อยๆนะแต่ถ้าเกิดคนเป็นโรคนี้เยอะๆก็ก็ไม่แน่ว่าอาจจะปิดความลับไม่เป็นจริงๆถ้าเป็นเยอะนะเออโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องที่เป็นความลับอีกเรื่องนึงผมแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานวันเกิดคืออย่างนี้คือผมคือเวลาเวลา ตั้งแต่มัธยมเนี่ยคือเวลามีใครเกิดวันเกิดเนี้ย เออถ้าเกิดว่ามันมีการแบบจุดเทียนเป่าเค้กกันใช่ไหมมันก็จะแบบมีแบบเฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าเฮ้ยตบมือตบมือร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือผมอะไม่ชอบไงผมไม่ชอบแบบนั้นนะคือผมอะเวลาเจองานแบบนี้นะทีไรนะเวลาแบบบางทีเจอเพื่อนอย่างนี้เลยเราก็แบบบางทีก็ไม่อยากไปนะแต่ด้วยความที่ว่าแบบเออเพื่อนมันมันมันเป็นมันมันมันเป็นวันเกิดเพื่อนอะก็เออไปก็ได้ไปไปก็ได้ทีนี้พอไปปุ๊บเราก็ยืนทื่อยืนนิ่งๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมยืนแบบยืนนิ่งๆเลยแบบไม่ทำอะไรคนอื่นก็เฮฮาตบมือเขาอ่าเอออะไรกันแต่ว่าเราก็ยืนนิ่งๆของเราอะไรเงี้ยก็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 แบบคนอื่นก็จะแบบรู้สึกอาจจะไม่โอเคเขาอาจจะแบบเฮ้ยวันเกิดเขาไม่สนุกหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่ไงแต่เป็นเพราะเราไม่ชอบอะไรแบบนั้นเราไม่ชอบอะไรเราเราแบบเรายืนนิ่งๆก็พอ ตอนพอตอนพอพอแบบหลังๆเนี่ยผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอาอย่างนี้กันง่ายสุดเลยมันเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้ มีส่วนร่วมโดยที่ อยู่นิ่งๆได้นั่นก็คือขอเขาเป็นคนถ่ายรูปเลยขอเขาเป็นคนถ่ายวิดีโอเลยเฮ้ยมึงเอามือถือมาดิเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอให้มึงเองอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยืนถ่ายวิดีโอเพราะการยืนถ่ายวิดีโอมันต้องนิ่งๆอยู่แล้วไงก็ก็นั่นแหละก็เลยเป็นการตีเนียนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเวลาเขาเฮฮาเฮฮากันเอ้ย happy birthday อะไรกันเนี่ยเราก็แบบยืนนิ่งๆถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปเฮฮาอะไรกับเขาอะไรเงี้ยจบนั่นก็คือวิธีหนึ่งที่แบบจะช่วยได้ก็อันนี้ก็บอกไว้ว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งแล้วกันว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยได้ว่าแบบเออถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องประยุกต์หน่อยว่าแบบ แทนที่คุณจะยืนนิ่งๆอ่ะคุณก็แบบทำเป็นอย่างอื่นนะทำอย่างอื่นที่มันดูเหมือนมีจะมีส่วนร่วมกับเขาโดยที่คุณสามารถอยู่นิ่งๆได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นการที่แบบลดด้วยลดลดลดความรู้สึกของเพื่อนด้วยว่าเพื่อนอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่สนุกหรอเฮ้ยไม่โอเคกับเขาหรออะไรอย่างเงี้ยแบบงานวันเกิดเขาไม่สนุกหรออะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ลดเรื่องพวกนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้คุณต้องไปประยุกต์เองแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปงานวันเกิดที่แบบไปงานวันเกิดแบบไปบ้านไปบ้านเขาหรือเราไม่ต้องเฮฮากันตลอดเนี่ยเป็นปาร์ตี้ต้องเฮฮากันตลอดอะไรเงี้ยเอ้ยอันนี้ผมก็ช่วยคุณไม่ได้แล้วเพราะคุณเลือกที่จะไปเองอะไรเงี้ยถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นก็ก็ไม่ไปก็อาจจะดีกว่าอาจจะแบบแค่ส่งการ์ดแค่แบบอะไรคำอวยพรหรือส่งอะไรคุยหรือโทรศัพท์ก็ได้อะไรเงี้ยดีกว่าที่จะไปทั้งงานเพราะว่าในเมื่อคุณไปแล้วคุณไม่โอเคอะเพราะว่าผมเข้าใจนะว่าถ้าเกิดว่าไปแล้วอ่ะมันต้องเฮฮามันต้องสนุกมันต้อง enjoy ไงมันต้องแบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนเป็นโรคนี้หลายๆคนอ่ะเขาไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยเขาจะยืนเขาจะแบบเขาจะไม่รับอารมณ์พวกนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยนิ่งๆเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะแบบยังไงอะ mono เวลาคุยอะไรกับใครก็ monotone อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็ไม่มีความสุขหรอกเออไอไอคนที่ไปไอไอเจ้าของงานมันก็ไม่มีความสุขไอเจ้าของงานมันก็มองว่าเราไม่สนุกกับเขาเออไอไอตัวตัวเราเองก็ก็ไม่ enjoy กับเขาเพราะว่าเราไม่ชอบแบบนั้นอะไรเราไม่ชอบอึกทึกโครมเราไม่ชอบอะไรอย่างนี้เออก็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 จะเป็นปัญหาอีกถ้าไปไปงานไปงานแบบงานปาร์ตี้แล้วมันเจอปัญหานี้ก็ก็อย่าไปเลยถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะแค่โทรอวยพรให้กันก็พออะไรอย่างนี้เนาะก็เอาประมาณนี้กันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมเสริมเข้ามาแล้วกันว่าเผื่อที่จะช่วย ได้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเจอปัญหาแบบนี้อยู่อะไรก็อาจจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งอันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะเป็นเทคนิคส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยได้ก็คือเราต้องประยุกต์นิดนึงประยุกต์นิดนึงว่าแบบเวลามีงานอย่างนี้เราก็แบบอาจจะต้องทำตัวให้มันแบบดูมีประโยชน์โดยที่โดยที่มันแบบ โดยที่เราเองก็มันเป็น win-win อะด้วยกันทั้งสองฝ่ายเราเองก็มีความสุขแบบของเราเขาเองก็แบบรู้สึกเออไม่อึดอัดไม่อะไรกับคนนี้เขาอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยงั้นเดี๋ยวกลัวว่าเราไม่มีความสุขกับเขาอะไรเงี้ยอาจจะเขาอาจจะแบบเออเขาก็เข้าใจแล้วแบบพอพอเราเป็นคนถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยมันก็จบไงเพราะเรายืนนิ่งๆได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอืมประมาณนี้แล้วกันโอเคก็ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่แนะนำนะครับก็แนะแนะนำหลายๆคนไปว่าเผื่อเผื่อเอาไปลองประยุกต์ใช้กันดูเนาะโอเคครับสำหรับคลิปตอนที่ชื่อว่าสังคมแสนปวดหัวก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวติดตามกันในตอนต่อไปเนาะโอเคสวัสดีครับ